อยู่บ้านพ่อมีหนี้สินรุงรัง ความหวังให้ลูกได้เป็นนาย มือถือมีดกรีดยางเข้าไว้ รุนรถรุนจ้างของเข้าไว้พอทำยอมตายหวังให้ลูกได้ปริญญา อยู่บ้านพ่อเคี้ยวทอมอยู่เต็มกราม ว่างว่างวิทย์น้องอาปลา โลจงวิ่งงูบองลา ลูกอยู่โรงเรียนจดหมายของเงินมาพ่อกินปูปลาลูกเข้าบากินเบียร์ ค่าดอกลูกเอ๋ยมัน120โอ้ย ดอกแพงเหลือเกินลูกเอ้ย พ่อไปยืมเขานะลูก120นะพ่อจ่ายจนเข็ดซะแล้ว รับเงินจากพ่อได้จ่ายเบาๆหน่อยลูกขยันเรียนหน่อยนะลูกนะให้สมกับพ่อแม่รักแล้วก็มีความตั้งใจจบการศึกษาลูกจะมีความรู้